สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องกิ่งแก้วจะมากินกล้วยจิ๋วนะคะ
ไหนลองดูกล้วยกัน
แต่ว่าน้องดำตรงกลางจังเลย
ว้า ว จิ๋วมาก เอาลองจับให้เพื่อนๆดูสิ
เฮ้ยทำไมมันดำจังสงสัยมันโดนไอ้นี่ นี่นะกล้วยจิ๋ว
ไหน จิ๋วมากเลยไหนแบใส่ฝ่ามือให้เพื่อนดูสิ ว้าว
จิ๋วจริงๆนะ มันจะแกะกินแล้วเหรอ
มันจะเก็บข้างในให้ทุกคนกิน
ให้ทุกคนกินเหรอ อุ้ยมันเล็กมากเลยอ่ะ
โอ้ยมันเล็กมากเลยค่ะทุกคน
กินไม่อิ่มหรอก
ไม่เอามานะ
จ้า
พี่ขอไปปาดข้างบนก่อนนะเดี๋ยวพี่เอามาให้ด
ให้ตากล้องูกิน แม่
ขอบคุณค่ะ อู้ดูทุกคน คือแบบว่ามันจิ๋วมากเล
น่ารักมากเลย
ย น่ารักด้วย กล้วยอะไรคะ คอมเมนต์มานะคะทุกคน
อันนี้
อันนี้ของพี่หยก จิ๋วมาก
ไม่ดำเลย มันก็เหมือนกล้วยหอม
กล้วยไข่หรือเปล่า
ทำไม มันไม่เหมือนกล้วยอะไรทั้งนั้นเหมือนกล้วยธรรมดานั่นแหละค่ะ
อร่อยไหมคะ
อร่อย
นี่ไง
อันนี้ยังไม่จุก
อร่อย เรากินที่ยังไม่สุก
เนี่ยหนูกิน ข้างล่างมันไม่สุก กินให้หมดเลยนะคะเพราะว่ามีอีกพวงหนึ่งอยู่
เก็บเอาเถอะ
เด็กคะ
มาค่ะเดี๋ยวแกะให้ค่ะ
มีอีกหนึ่งหวีแล้วคะ
เดี๋ยวรอนะคะเดี๋ยวแกะให้ดู
ไม่พี่หยก
ไปดูพี่หยก
ไม่ดู
อันนี้เป็น challenge อะไรพี่หยก
ไม่ใช่ challenge
challenge กินกล้วย
นี่กล้วยจิ๋วเหรอ
ใช่
กล้วยจิ๋วนี่
ระวังกาขอ
หล่นเลย
น้องหล่น
อร่อยไหม โอ้โห เผลอแป๊บเดียวจะหมดหวีแล้วนะคะ จะหมดหวีแล้ว
มีอีกหวีหนึ่ง
มีอีกพวงหนึ่งอยู่
อีกหวี
ไม่ใช่ เขาเรียกหวีค่ะ
ไม่ให้พวง
สรรพนามในการเรียกกล้วยคือหวีนะคะ เด็กๆทุกคน
ดูนี่แม่
อันนั้นพวงองุ่น
จ้า
จะหมดแล้ว
เอาฝากเพื่อนๆหน่อยค่ะ
โอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งมันยังไม่หมด
มันได้แค่3 นาที
มาค่ะถ้าเกิดว่าใครชอบน้องกิ่งแก้วกินกล้วยนะคะก็อย่าลืมกด